ตัดปีกผีเสื้อเลเบียหรือว่าคลิตอริสอยากให้มันดูดีขึ้นแต่ว่าไม่รู้จะสื่อสารกับหมอยังไงนะคะคำต้องห้ามคำแรกเลยคุณหมอเอาออกไปให้หมดอย่าให้เหลือ หัตถการตัดปีกผีเสื้อเลเบียหรือว่าคลิตอริสก็ตามนะคะมันเป็นผิวหนังที่ตัดแล้วตัดเลยเอาคืนไม่ได้คนไข้คนไหนที่บอกว่าคุณหมอเอาออกไปให้หมดอย่าให้เหลือคำนี้เป็นคำต้องห้ามจริงๆแล้วเนี่ยผิวหนังเราเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะเราไม่ควรจะตัดปีกผีเสื้อออกไปจนหมดคือถ้ามันหายไปเยอะเกินไปเวลามีเพศสัมพันธ์จะรู้สึกว่ามันแสบมันเจ็บมันระคายเคืองปีกผีเสื้อเนี่ยเหมือนเป็นหน้าต่างคอยปิดไม่ให้มีอะไรเข้าไปในช่องคลอดได้ง่ายหน้าต่างมันหายไปมันไม่มีผิวหนังตรงนั้นเหลือมันรู้สึกว่ามันแสบมันเจ็บต้องบอกว่าแก้ไม่ได้เราไม่สามารถเอาผิวหนังตรงนั้นคืนมาได้นะคะแต่จะเป็นการรักษาแบบประคับประคองทำให้อาการดีขึ้นก็จะเป็นการฉีดฟิลเลอร์หรืออาจจะเป็นเลือกการเติมไขมันเพื่อให้ปกปิดเหมือนมีประตูปิดกั้นอีกชั้นหนึ่งไม่ให้มีอะไรเข้าไปกระทบกับช่องคลอดได้ง่ายขึ้นการตัดออกที่ดีนะคะไม่ควรตัดเยอะจนเกินไปขึ้นกับดุลพินิจของหมอแล้วว่าเขาจะประเมินยังไงนะคะออกแบบก่อนการผ่าตัดแต่ละคนไม่เหมือนกันวิธีการผ่าตัดก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องคุยรายละเอียดให้เยอะคนไข้อยากทำเพราะอะไรมันเป็นอะไรทำไมถึงอยากทำเหตุจูงใจหรือกังวลตรงไหนถึงอยากมาทำประเมินทุกๆจุดจะได้รู้ด้วยค่ะว่าผิวหนังที่ตัดออกเป็นส่วนไหนแล้วก็จะเหลือผิวหนังที่มัน balance กันแล้วก็เหลือเนื้อนะให้มันปกปิดบริเวณช่องคลอดค่ะ
La Ferly Clinic เนรมิตทุกความสวยให้เป็นจริง